ก็สวัสดีด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคุณแผนเหมือนเดิมเนาะ <coughs> วันนี้นี่มี ไม่รู้เรียกน้องหรือพี่ดีเอาเรียกพี่ไว้ดีกว่า <laughs> เผื่อเขาแก่กว่าผมนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาว่าขอบ้านโซโล่ที่แข็งๆหน่อยผมว่าหลังนี้น่าจะตอบโจทย์ได้อยู่นะ มาเดี๋ยวผมพาไปชมในบ้านก่อน ก็ฝั่งนี้เป็น <coughs> ประตูรั้วครับผมเอาไว้2คนเนาะ สองข้างเลย ชึบชึบนี่ก็เป็นประตูรั้วเนาะ แล้วก็ด้านในครับผม ไหนปิดก่อนเกะกะ เป็นประตู2ชั้นนะตรงนี้เป็นประตู2ชั้น ก็ตรงนี้ผมวางเตาเผาไว้อันนึง แล้วก็วางกล่องตรงนี้ก็เป็น เตาหลอมเตาเผา3เตา อันนี้ก็เป็นประตู2ชั้น นี่ วางโต๊ะเรียนโต๊ะช่างเนาะแล้วก็ด้านใน มีตู้บิ้วตู้เย็นแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็กล่องเนาะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมพาชมด้านนอกบ้าน ผมว่าหลังนี้น่าจะตอบโจทย์ได้อยู่เนาะ โซโล่แบบแข็งๆ โอเค นี่ผมก็ภายนอกบ้านก็อยู่ประมาณนี้นะไอ้ด้านบนนี้ผมยังอัพไม่เสร็จ กำลังเผาเหล็กอยู่ นี่ รอบๆครับผม อันนี้นี่เป็นบล็อกกันระเบิดทั้งนั้นเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ให้เสียเวลาผมไปสร้างกันเลยเนาะ โอเคผมก็จะมาสร้างตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเรียบดี ก็พยายามหาพื้นที่ที่มันเรียบๆหน่อยครับผมที่จริงหิมะนี่ผมไม่ค่อยชอบมานะเพราะว่ามันขาวแล้วก็แสบตาเลย แต่วันนี้ต้องมาก็อันดับแรกผมวางบล็อกสี่เหลี่ยมเนาะให้ได้ประมาณนี้พอ เทียมที่มันขีดเอาไว้เนาะ แล้วก็ให้วางอันนี้ห่างไปประมาณ9บล็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้ามีเสียงลมขออภัยด้วยนะ ตึ๊บ อ้าวลืมวางตู้บิว <coughs> โอเค แล้วก็รื้อทิ้งครับผม ทำเหมือนที่ว่าทำกำแพง2ชั้นเนาะ ผมว่าหลายคนน่าจะทำเป็นแล้วเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยสามเหลี่ยมครับผม วางสลับกันไปเลยนะ ให้มันยึกยักยึกยักมาเลย เมื่อถึงจุดนี้ผมให้วางเป็นสี่เหลี่ยมเนาะตึ๊บมันก็จะได้ระยะห่างประมาณนี้เนาะ แล้วก็วางสี่เหลี่ยมซ้ำ ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็รื้อทิ้งได้เลยครับผมเพราะว่าเราไม่ใช้เนาะ เสียงลมเข้าไหมวะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมวางบิวให้ดีก่อน โอเค เดี๋ยวใส่ไม้ในบิวสัก หน่อยแล้วกันเพราะเดี๋ยวเผื่อมันบ้านพัง ก็ให้วาง ผนังแบบปกติไปเลยนะเหมือนสร้างบ้านสี่เหลี่ยมธรรมดาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ผมให้วางเป็นสี่เหลี่ยมครึ่งเนาะ ตึ๊บตรงนี้ก็วางสี่เหลี่ยมปิดไปเลย ตรงนี้ผมก็จะวางเป็น สามเหลี่ยม เดี๋ยวด้านล่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ประตูกัน ก็ ขึ้นมาใส่หลังคาก่อน อ๋อโดดดิ <coughs> โอเค ตึ๊บตึ๊บโอเคผมก็ใส่เป็นหลังคา ตรงนี้นี่ผมก็ใส่เป็นประตู อันนี้ก็ประตูชั้น1ชั้น2ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมก็ใส่นะไว้วางของอะไรเผื่อมันเกะกะประตูเราจะได้ไม่ต้องรื้อทิ้ง ผมขั้นตอนต่อไปครับผมก็ให้วางสี่เหลี่ยมยกสูง ประมาณ8บล็อกนะ1 2ใช่ไหม โอเค2 3 4 5 6 7 8ผมว่าน่าจะได้เนาะ แล้วก็รื้อทิ้งวาง สามเหลี่ยมมาเลยครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะผมก็จะวางแล้วก็รื้อไปด้วยเนาะ วางไปแบบเป็นครึ่งวงกลมนะครับผม ชึบตึ๊บตึ๊บโอเคผมสามเหลี่ยมก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้เดี๋ยวผมก็รื้อทิ้งก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะ ถึงยัง โอเค โอเคครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ให้วางสี่เหลี่ยมออกมานะ ทั้งสองฝั่งเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมวางบันไดก่อน ตึ๊บโอเคครับผมมันก็จะอยู่แบบนี้นะ ครึ่งแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ให้วางปิดไปเลย อันนี้ก็ปิดไป ตรงนี้ก็ปิด แล้วก็ตรงนี้ให้วางเป็น หน้าต่างครับผม นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูเดี่ยว ใครจะใส่เป็นประตูคู่ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นประตู2ชั้นนะผม อันนี้ก็ วาง ประตูเยอะๆหน่อย โอเคครับผม ปิดก่อน ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมทำหลังคาก่อน โอเคครับผม ต่อไปครับผมมาหลังบ้านครับ หลังบ้านก็ทำเหมือนเดิมครับผม เหมือนที่หน้าบ้านเนาะ วางไปประมาณ8บล็อก 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็บันไดนิดนึง แล้วก็รื้อทิ้งครับผม ก็ทำเป็นครึ่งวงกลมเหมือนเดิมเนาะ ผิด <coughs> โอเคครับผมให้ลูกศรมันชี้ไปหาตัวบ้านเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะได้ระยะห่างประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมว่าผมรื้อทิ้งเหมือนเดิม แล้วก็พังทิ้ง ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ให้วางสี่เหลี่ยมไว้เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าตรงนี้นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมกันระเบิดนะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยม ใส่ไอ้นี่ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมใส่ลูกกรง ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม เหมือนเดิม วางไว้ 8บล็อกพอ ก็รื้อ แล้วก็ วางครึ่งวงกลมไปเลยครับผม เป็นครึ่งวงกลมไปเลย ก็ให้สี่เหลี่ยมมันหันเอ้ยสามเหลี่ยมหันเข้าตัวบ้านเหมือนเดิมนะ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ต่ออันนี้ออกมาครับผมนี่ก็จะอยู่เป็นประมาณนี้เนาะระยะห่างก็ประมาณนี้ นี่ <coughs> อันนี้ก็เหมือนเดิมว่าผมรื้อทิ้งเหมือนเดิม เราจะไม่เก็บไว้เนาะเอาไปซ่อมมันทำไม ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับผมอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน โอเค8บล็อกเหมือนเดิมครับผม อันนี้นี่ผมทำ ให้มันอยู่ต่ำนะเดี๋ยวผมค่อยยกสูงผมขี้เกียจยกสูง ไอ้นี่มัน ขี้เกียจยกสูงมันเพราะว่า มันค่อนข้างเดินยากนะผมก็เลยทำให้ติดดินไปก่อนเดี๋ยวค่อยยกตอนมันคือถึงบ้าน <coughs> โอเคครับผมส่วนตรงนี้ก็ยกสูงเลย ขึ้นมาดูดิระยะห่างของมันก็น่าจะเหมือนเดิมนะ นี่ครับผมระยะห่างเหมือนเดิม ตึ๊บ ตึ๊บโอเคครับผม แล้วก็รื้อทิ้งเหมือนเดิม ตรงนี้มันให้วางตู้บิวแล้ว <coughs> โอเคเดี๋ยวผมทำไอ้นี้ก่อน กันระเบิดชั้นนี้นะ ก็ให้วางเป็นผนังสูงไปเลย นี่นี่ ตรงนี้ก็ โอเค ส่วนตรงนี้ผมให้วางเป็นหลังคาเนาะ ตึ๊บให้มันหันออกไปหา กำแพงด้านนอกครับผมอย่าให้มันหันเข้าด้านในนะเพราะเดี๋ยวศัตรูมันจะขึ้นบ้านได้ ตรงนี้ก็วางปิดไว้เลยเนาะ โอเคเอาตก โอเคครับผมเฮ้ยได้ยังวะ ก็ตอนวางไอ้นี้ก็ดูดีๆครับผมว่ามันลงบล็อกไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าวางผิดไปลงบล็อกอื่นนี่จบเลย โอเคตรงนี้ก็วางเหมือนเดิม นี่ก็ โอเคครับผม ก็ตอนนี้รอบๆบ้านก็เสร็จไป เกือบ60% 70% แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมเข้ามาจัดการด้านบนบ้านก่อน เพราะตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่ต่อเติมด้านบนเลย อ๋อก็ขึ้นไปดิ โอเคผมตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นบล็อกครึ่งนะ นี่ ใส่บล็อกครึ่งให้หมดเลย ตรงนี้ติดอะไรวะ โอเค ตรงนี้ผมก็ใส่ เป็นผนังปิดเอาไว้เนาะ เพราะว่าเราไม่ใช้แล้วด้านบนนี้ ตรงนี้ผมก็ใส่เป็นหลังคา เดี๋ยวมันเอียงอยู่ สี่เหลี่ยม โอเคครับผม แล้วทีนี้ด้านล่างผมก็เป็นบล็อกกันระเบิด หลังคานะอันนี้ก็2ชั้นเหมือนกัน นี่ก็วางไปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งครับผมเพื่อไม่ให้มันบางไปเนาะ <coughs> ป้องกันหลังคาเอาไว้หนาๆหน่อย เพราะว่าหลังคานี่อันตรายนะ <coughs> ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมสองชั้นเหมือนกัน สร้างมาตรฐานนี้ผมบอกเลยว่าเปลืองระเบิด ใช้ได้อยู่เนาะ ถ้าคนที่ไม่ขยันฟาร์มนี่ มาเรทบ้านทีหนึ่งผมว่าระเบิดไม่พอ อันนี้ ติดอะไรวะ โอเค ตรงนี้ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าชั้นบนสุดแล้ว เมื่อกี้ผมยังวางได้อยู่เลย โอเคครับผมก็ เสร็จไปตอนนี้ 80% โอ้โห แหลกแหลกแหลก โอเค เดี๋ยวผมใส่รหัสบ้านก่อน โอเคครับผม อันนี้ก็ใส่เหล็กไฮไป สัก100เนาะ เหล็กนี่ผมไม่แน่ใจว่าอัพบ้านพอไหม เพราะว่า <coughs> มันเหลือน้อยแล้ว แล้วก็ใส่ประตูครับผม โอเค โอเคผมเดี๋ยวผมไปเอาเหล็กกับไปเอาหินเพิ่มก่อน แล้วตอนนี้ผมก็ได้เหล็กได้หินมาแล้ว ผมว่าน่าจะอัพบ้านได้อยู่ เดี๋ยวประตูนี้ผมรื้อทิ้งก่อน เมื่อกี้ใส่ลืมไป ว่าต้องใส่ของก่อน โอเคครับผม แล้วก็ หมุนตู้บิ้วก่อนครับผม ก็เหมือนเดิม เหมือนสไตล์เดิมของผมก็จะจุกของเอาไว้ ด้านในเนาะ ก็วางเป็นไอ้นี้ อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าครับผม อันนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นนี่เราขยับออกมาอีกนิดนึงนะ เพื่อให้ เราสามารถเข้าไปถึงตู้บิวได้นะ แล้วก็วางประตูครับผมติดตั้งรหัสผ่าน โอเค เดี๋ยวผม ไม่ได้ใส่อันนี้ไปเลยนี่ว่า ใส่เหล็กสัก เอ้ย ใส่เหล็กแล้วนี่ว่า ใส่หิน ผมหิน ใส่ไว้ <coughs> ส่วนตรงนี้ผมจะวางเป็น โต๊ะเรียนกับโต๊ะช่างนะ ยังไม่ได้คราฟเลย เดี๋ยวผมคราฟโต๊ะเรียนกับโต๊ะช่างก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็หมุนครับผม ต่อไปก็โต๊ะเรียน ผมเสียเวลากับวางของมากเลยมือไม่ค่อยนิ่ง โอเคแล้วก็หมุน เอ้าไอ แม่งเอ้ย ไปกดรื้อทิ้งก่อน วางได้แล้ว แล้วก็หมุน โต๊ะเรียน โอเคโต๊ะเรียนก็ ขยับ แล้วก็หมุนครับผม เติบโต๊ะช่างก็หมุน ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทีนี้ก็ที่นอน วางไว้ให้มันเกะกะหน่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นประตู2ประตู ทีนี้ก็วางเตาเผา3เตา โอ้เสียเวลาเสียเวลา <laughs> ก็พยายามให้มันชิดๆหน่อยนะอันนี้ผมวาง อันนี้จะได้อีกไหมไม่ได้อีกวะ ทุกทีผมวางได้วันนี้มันเป็นอะไรของมันวะ ผมว่ารอบนี้น่าจะได้นะ โอเค กว่าจะได้ไอ้ควาย ก็อันอีกอันหนึ่งครับผมเป็นเตาวันที่4เนาะ วางไว้เยอะๆผมว่าน่าจะดี โอเคตรงนี้ก็วางเตาเอ้ยวางเตาวางกล่อง อีกหนึ่งกล่องครับผม ต่อไปก็วางลูกกรง โอเคผมก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยเนาะโอ้ยมือกู โอเคครับผมเดี๋ยวผมลืมไปนี่ว่ะ กันปีน กันหลังคาเผื่อมีคนปีนขึ้นมา เรากันเอาไว้ดีกว่าผมเผื่อมันไม่มีเครื่องร่อนไม่มีฮอเนาะ ดีกว่าให้มันขึ้นไปแบบฟรีๆ กันเอาไว้ โอเคที่เหลือก็อัพครับผม ก็เรื่อง ตกแต่งบ้านนี่จะวางของยังไงก็ได้นะไม่ต้องวางตามผมก็ได้ เพราะว่าอันนี้ที่ผมวางให้มันเกะกะไปนิดนึง โอเคไอ้เหล็กไม่พออีก ช่างมันประมาณนี้ก็ได้เอาแค่นี้พอ ปีนขึ้นมา โอเคอัพเป็นหินพอ <laughs> ใครที่ฟาร์มได้เยอะๆแล้วก็อัพเป็นเหล็กไฮก็ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่รอบๆบ้านก็เหมือนกับบ้านหลังแรกนะ นี่ โอเค ก็เหมือนกันแฝดนะผมพี่กับน้อง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูมุมสูงกันครับผม ก็ถ้าใครชอบหรือว่าถูกใจยังไงก็ เอาไปทำได้นะ เล่นโซโล่นี่ผมว่าตอบโจทย์ได้อยู่กับบ้านหลังนี้นะมัน2ชั้นด้วยกำแพง2ชั้นประตู2ชั้น เจอพวกที่ระเบิดน้อยๆผมว่ามีร้องนะมาเรทบ้าน ก็ประมาณนี้ครับผมโอเค ก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปหน้าผมจะมาสอนสร้างแบบโซโล่อีกอยากได้สอนสร้างบ้านแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับผมผมก็จะหาวิธีแล้วก็เดี๋ยวสร้างให้นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม รอติดตาม EP หน้าครับผม